สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับเราดูข่าวเชลซีวันนี้กันดีกว่าว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างเชลซีในช่วงวันนี้ เชลซีชนะเบิร์นลีย์ไป 3-0 เก็บตกประเด็นร้อนหลังเกมพรีเมียร์ลีกสิงห์บลูบุกพับสนามคว้า 3 แต้มนัดเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยกันนี้นะผมก็แข่งขันกันนัดเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะก็เป็นว่างานนี้เชลซีของเราก็สามารถชนะออกมาจากถิ่นทางเทิร์ฟมัวนะฮะไป 3-0 กันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะผมว่าประเด็นร้อนหลังเกมนั้นจะมีอะไรกันบ้างเริ่มจาก 1 นะฮะสิงห์บลูแทบพับสนามบุกอยู่ฝ่ายเดียว 64-36 คือตัวเลขอัตราครองบอลตลอด 90 นาทีในเกมวันนี้ของทางเชลซีแม้จะดูเหนือกว่าไปไม่มากสักเท่าไหร่นักนะฮะแต่หากดูจากตัวเลขโอกาสการเข้าทำไปได้ถึง 14 ครั้งเข้ากรอบไปถึง 9 ครั้งขณะที่ทางเบิร์นลีย์นะผมทำได้เพียงแค่ 5 ครั้งไม่เข้ากรอบเลยแม้แต่ลูกเดียวสถิตินี้แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนรวมถึงรูปเกมที่ทีมเยือนบุกเอานะฮะนี่ยังไม่นับจังหวะที่โยนทิ้งโยนขว้างอีกประมาณ 10 ครั้งของทางสิงห์บลูที่วันนี้แบ็คทั้งสองฝั่งเติมขึ้นมาโยนกันเป็นว่าเล่นจะเป็นที่มาของ 3 ประตูในเกมวันนี้เรียกได้ว่าเต็มปากเต็มคำเลยว่าขาดลอยนะฮะทั้งสกอร์และรูปเกมจริง ต่อมาข้อที่ 2 ก็จะเป็นเกมรับที่ดูเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นนะฮะ โดยแม้ว่าวันนี้เกมของทางสิงโตคำรามนะผมมีจังหวะลั่นๆให้เห็นอยู่บ้างหลายครั้งแต่ภาพรวมก็ถือว่าพวกเขาเนี่ยสามารถรับมือกับลูกกลางอากาศที่เป็นจุดเด่นของเจ้าถิ่นได้อย่างยอดเยี่ยม จนสามารถทำสถิตินะผมในทุกรายการแล้ว4นัดติดต่อกันนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าการจัดระเบียบแนวรับที่ดูจะค่อยๆลงตัวแล้วการจับคู่ระหว่างซูมาและก็ซิลวาเริ่มจะเข้าขารู้ใจกันมากยิ่งขึ้นรวมถึงการได้เอดูอาร์แบนดี้มายืนเฝ้าเสาที่แม้ว่าเกมนี้จะไม่ต้องออกแรงเซฟอะไรมากมายก็ตามแต่ตลอดหลายนัดที่ผ่านมาเขาเนี่ยก็เริ่มพิสูจน์ตนเองให้เห็นแล้วด้วยสถิติอันสวยหรูที่ว่าทุกเกมที่เขาลงเล่นในทีมนั้นเชลซียังไม่เสียประตูเลยแม้แต่ลูกเดียว ต่อมานะผมประเด็นที่ 3 นะฮะกุญแจแห่งชัยชนะ การจับกองเต้กลับสู่ที่ที่ควรจะเป็น โดยวันนี้ผู้จัดการแฟรงค์ แลมพาร์ดตัดสินใจส่งเอ็นโกโลกองเต้นะฮะกลับไปเล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับเต็มตัวกันอีกครั้งและส่งตัวรุกธรรมชาติลงพร้อมกันทั้งเมสันเมาส์และก็ไคส์ฮาวเวิร์ดคอยทำเกมในแดนกลางซึ่งเชลซีนั้นเคยทดลองแผนเมายืนแบบนี้มาแล้วในเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาและทำได้ค่อนข้างจะน่าประทับใจนะฮะโดยหัวใจสำคัญอยู่ที่การเอากองเต้คนนี้กลับมาเล่นในที่ที่ควรจะเป็นที่ที่สร้างชื่อเสียงให้กับเขาซึ่งนอกจากจะช่วยเกมรับแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมแล้ว เกมรุกก็ยังสามารถเล่นอย่างดุดันและเป็นอิสระมากยิ่งขึ้นจากการที่มีตัวรุกตามธรรมชาติลงไปสร้างสรรค์เกมบริเวณกลางสนามนั่นเอง นี่ก็เป็นการพูดถึงที่ผมเก็บตกประเด็นร้อนหลังเกมนะฮะที่ทางเชลซีของเรานั้นทำได้ไม่ยิ่งหย่อนกว่าทีมไม่ไหนเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหถือว่างานนี้ก็ไปเอา3คะแนนกลับมาบ้านอย่างสบายใจกันเลยทีเดียวไปลอยกระทงมาปุ๊บรู้ข่าวดีแบบนี้แฮปปี้ที่สุดเลยครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ซีเย็กฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องตัดเกรดแข้งเชลซีแกบุกอัดเบิร์นลีย์คาชินไป 0-3 ในนัดเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยงานนี้นะผมก็จะเป็นการตัดคะแนนนะฮะดูซิว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างของแข้งแต่ละคนของเชลซีในนัดเมื่อคืนนะผมที่สามารถชนะเบิร์นลีย์คาชินไป 3-0 เรามาเริ่มจากทางอีดูอาร์เบดี้กันก่อนก็แล้วกันโดยกันนี้แทบจะไม่มีจังหวะต้องออกแรงเซฟเลยแม้แต่ครั้งเดียวส่วนใหญ่จะเป็นการเล่นบอลด้วยเท้าเป็นหลักแต่ก็ไม่มีจังหวะผิดพลาดให้เห็นนะฮะได้ไป 6.5 คะแนน ริสเจมมีโอกาสเติมเกมรุกตลอดทั้งเกมได้โอกาสวางบอลจากกราบขวาหลายครั้งแต่ดูยังไงจะต้องปรับเรื่องความแม่นยำอยู่บ้างเล็กน้อยได้ไป 7 คะแนน เคิร์ตซูมามีจังหวะจ่ายขึ้นหลังแบบหวาดเสียวอยู่หลายครั้งนะฮะแต่โดยรวมนี่ถือว่าเล่นได้อย่างแข็งแกร่งแถมขึ้นมาโหม่งทำประตูให้กับทีมได้ในครึ่งหลังอีกด้วยได้ไป 7.5 คะแนน เจียโก้ซิวาทำหน้าที่เกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมในวันนี้สามารถรับมือกับความแข็งแกร่งของ2 6 เจ้าถิ่นได้ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวได้ไป 7 คะแนน เบนซิเวลเช่นเดียวกับทางเจมส์นะฮะที่มีโอกาสเติมเกมรุกอยู่หลายครั้งแถมมีจังหวะเข้าไปลุ้นทำประตูอยู่บ้างแต่จังหวะวางบอลในวันนี้ดูจะขาดความเฉียบขาดและก็แม่นยำไปหน่อยนะได้ไป 7 คะแนน เอ็นโกโรกองเต้ถูกจับมาเล่นตำแหน่งที่เขาถนัดกันอีกครั้งและเขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมในการตัดเกมบริเวณกลางสนามแถมยังวิ่งไล่ช่วงเกมรับแบ่งเบาภาระของ2เซนเตอร์แบ็กได้เป็นอย่างดีได้ไป 7.5 คะแนน เมสันเมาส์ลงมายืนทำหน้าที่เชื่อมเกมในแดนกลางนะฮะและก็ดูเหมือนว่าวันนี้จะมีโอกาสได้เล่นกับบอลบ่อยครั้งแถมยังทำได้1แอสซิสต์จากลูกเตะมุมที่เป็นคนเปิดไปให้กับทางเคิร์ซูมาป่งเข้าประตูไปในวันนี้ได้ไป 7.5 คะแนน ไคส์ฮาเวิร์ดฟอร์มดูดีขึ้นเล็กน้อยมีบทบาทกับเกมรุกพอสมควรแต่ดูแล้วยังไงก็ไม่โดดเด่นเท่าใดนักได้ไป 7 คะแนน ฮาคิมซีเยสยังคงรักษาฟอร์มมันยอดเยี่ยมจากเกมก่อนเอาไว้ได้นะฮะดูจะสร้างความกดดันในแผงหลังคู่แข่งได้หลายครั้งเมื่อมีบอลอยู่กับตัวนอกจากนี้ยังยิงได้1ประตูกับอีก1แอสซิสต์ในเกมนี้อีกด้วยได้ไป 8 คะแนน ชิโมแวนเนอร์ได้รับโอกาสลงเล่นทางกราบซ้ายแทนที่โปรดิซิสที่บาดเจ็บในระหว่างการวอร์มอัพไปนะฮะโดยรวมยังดูเงียบๆไปหน่อยแม้จะได้บอลบ่อยครั้งแต่ด้วยความที่ไม่ใช่ปีกธรรมชาติเลยดูจะไม่สามารถพาบอลเข้าสู่พื้นที่อันตรายได้อย่างไหลลื่นเท่าใดนักแต่อย่างน้อยก็มี1ประตูเป็นประตูปิดท้ายให้กับทีมในช่วงครึ่งหลังได้ไป 7 คะแนน แทมมี่อับราฮัมคอยวิ่งไล่กดดันคู่แข่งในแดนหน้านะฮะ ส่วนในเกมรุกนั้นยังมีจังหวะวิ่งทำทางดึงตัวประกบรวมถึงพักบอลสวยๆได้หลายครั้งแถมวันนี้ยังคงทำได้อีก1แอสซิสต์จากการจ่ายต่อให้กับทางซีเยสออกนำไปก่อนในช่วงครึ่งแรกนะฮะได้ไป 7 คะแนน ส่วนตัวสำรองนั้นก็ได้แก่คารามพัสสันโอดอยนะผมลงสนามนาทีที่ 73 ก็มีโอกาสลงเล่นกับบอลอยู่บ้างนะฮะแต่ยังไม่สามารถสร้างสรรค์จังหวะสวยๆให้กับทีมได้เลยได้ไป 6 คะแนน โอริเยชิรูมีโอกาสเข้าชาร์จจอเป็นประตูแต่ถูกจับล้ำหน้าไปซะก่อนได้ไป 6 คะแนน แล้วก็จอร์จินโญ่นะผมก็ลงมาในช่วง 86 นาทีแล้ว คนนี้ก็ไม่มีคะแนนนะครับโอ้โหนะฮะนี่ก็เป็นการตัดเกรดแข้งเชลซีของเรานะฮะนัดเมื่อคืนที่ผ่านมาที่สามารถไปชนะเบิร์นลีย์คาชินในศึกนะผมลอยกระทงนั่นเองนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ใช่เลยแลมพาร์ดชมซีเยสเล่นตามที่หวังเอาไว้ โดยฟอร์มแบบนี้ก็ใช่เลยนะฮะผมเมื่อทางผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือของเชลซีชูฮาคิมซีเยสเล่นในตามที่หวังในเกมบุกกระซวกเบิร์นลีย์ไป 3-0 พร้อมอวยเจียโก้ซิวากับเอดูอาร์เบนดี้เข้ามาช่วยยกระดับเกมรับได้อย่างดีเยี่ยม โดยกันนี้ทางผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดผู้จัดการทีมเชลซีได้กล่าวชื่นชมฮาคิมซีเยสไปจอมพริ้วชาวโมร็อกโกบอกว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะและก็เล่นตามที่ตนคาดหวังเอาไว้หลังจากที่นักเตะทำไป1ประตูกับอีก1แอสซิสต์ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดที่ทางสิงห์บลูนั้นบุกไปถล่มเบิร์นลีย์ไป 3-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยซีเยสคนนี้ทำประตูขึ้นนำไปก่อน 1-0 นะผมในนาทีที่ 26 นะก่อนที่จะแอสซิสต์ให้กับทางชิโมแวนเนอร์กดประตูปิดท้ายในช่วงนาทีที่ 70 จากนั้นก็ถูกเปลี่ยนตัวออกใน3นาทีต่อมาซึ่งถือเป็นฟอร์มที่ดีอย่างต่อเนื่องสำหรับดาวเตะ27 ปีรายนี้ที่เพิ่งย้ายมาจากทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมเมื่อช่วงซัมเมอร์หลังทำได้1ประตูในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่บุกไปต้อน FC คราสโนดาไป 4-0 เมื่อวันพุธที่ผ่านมานี่เองนะฮะ โดยทางแลมพาร์ดได้บอกว่าผมเนี่ยคาดหวังจากเขาเป็นอย่างมากเลยนะเพราะผมรู้ซึ้งถึงคุณภาพของเขาดีทั้งสายตาการผ่านบอลการรับบอลการครอสบอลและก็แอสซิสต์เขาเป็นคนที่ต้องการบอลตลอดเวลาและก็ทำงานได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะฮะยามไม่มีบอลด้วยเช่นกันเขาได้นำคุณภาพมาสู่ทีมของเราซึ่งช่วยเราได้เยอะมากเลยนะ การเล่น2เกมภายในระยะเวลาไม่กี่วันนั้นถือเป็นบททดสอบที่ดีสำหรับเขาหลังจากที่พักแข้งไปนานพอสมควรนะฮะถือเป็นการออกสตาร์ทที่ดีสำหรับตัวเขาเลยก็ว่าได้นายใหญ่เชลซีคนนี้ได้กล่าวเอาไว้ ถือเป็นเกมที่ 4 ติดต่อกันแล้วที่เชลซีนั้นเก็บคลีนชีทได้ซึ่งแลมพาร์ดก็ยกความดีความชอบนี้ ให้กับทางเทียโกซิลวาเซนเตอร์แบ็กจอมเก๋าชาวบราซิเลียนและก็เอดูอาร์เมนดี้ผู้รักษาประตูทีมชาติเซเนกัลนะฮะที่เข้ามาช่วยยกระดับเกมรับให้กับทีม โดยเขาจะพูดอีกว่าการเก็บคลีนชีทได้แบบติดๆกันแบบนี้ถือเป็นการส่งสัญญาณให้เห็นถึงความแข็งแกร่งภายในทีมเทียโกซิลวาและก็เอดูอาร์เมนดี้นั้นเข้ามาช่วยทีมได้เยอะเป็นอย่างมากเลยแต่เราก็ช่วยกันเล่นเกมรับเป็นทีมด้วยนะผมเนี่ยไม่ลิงโลดอะไรมากมายหรอกกับชัยชนะแบบนี้แต่ถือเป็นวันที่ดีสำหรับพวกเราแลมพาร์ดคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้นะครับโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดก็บอกเลยว่าทุกคนทำได้ดีเป็นอย่างมากโดยเฉพาะนะฮะ ฮาคิมซีเยส ที่เขามาช่วยทำให้ทีมของเรานั้น ก้าวไปอีกระดับหนึ่งกันเลยทีเดียวก็ถือว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าทางเชลซีจะสามารถรักษาสกอร์แบบนี้ได้ต่อไปอีกไหมต้องรอลุ้นกันครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ
Perfect.